ดูดวงรายปักษ์ระหว่างวันที่ 1-15 พฤศจิกายน 2566 ราศีพิจิก ผู้ที่เกิดวันที่ 16 พฤศจิกายน ถึง 15 ธันวาคม ทางด้านการงาน ในช่วงนี้ คุณมีเกณฑ์ได้รับงานใหม่ๆเข้ามาทำ หรืออาจได้รับโปรเจกต์ใหม่เข้ามาดูแล ใครที่กำลังจะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ ในช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงที่ดี หรืออาจเป็นช่วงที่อยากสมัครงานใหม่ เปลี่ยนงานก็สามารถไปได้ด้วยดีเช่นกัน ซึ่งถ้าเป็นงานที่เกี่ยวกับการติดต่อสื่อสาร หรือเกี่ยวกับต่างประเทศจะดีสำหรับคุณมากๆ ทางด้านการเงิน เป็นช่วงที่คุณยังต้องใช้เงินเยอะอยู่ โดยเฉพาะการใช้เงินเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ และการเดินทางไกล แต่คุณก็ยังคงมีเงินสำรอง ถือว่าไม่ได้ลำบาก หรือหมุนเงินไม่ทัน ทางด้านความรักสำหรับคนโสด ในช่วงนี้คุณมีเกณฑ์ได้เจอคนจากต่างประเทศ หรือทางไกลเข้ามา ซึ่งมีเกณฑ์ว่าเขาจะจริงจังกับคุณมากๆ ส่วนคนที่มีคู่แล้ว ในช่วงนี้อาจมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่จมอยู่กับงาน ไม่ค่อยได้ติดต่อหรือสนใจอีกฝ่ายหนึ่ง แต่ก็ยังมีความเข้าใจกันดีอยู่ ทางด้านสุขภาพ ระวังเรื่องของการผ่าตัด หรือการเข้าโรงพยาบาลแบบใหญ่ๆ